สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ Run Around Reaction นะครับ ยังอยู่กับNuNew เหมือนเดิม
ใช่
<laughs> ยังอยู่กับในโซนนิ่งเฮียอยู่นะ
ยาวๆไป
อันนี้ก็คือเป็น MV เพลงใหม่ของ NuNew นะครับผมก็คือ How You Feel นั่นเองที่เราเคยถาม่ไทยว่าแบบเอ้ยที่มันประกอบ
ใช มาหรือยัง
EP 2 ใช่ไหม
ใช่ตอน2ตอน EP 2 EP 3
เออประมาณ EP 2 ที่เราได้ยินแล้วเอ้ยเพลงมาหรือยังเพราะว่าอยากฟังเพลงเต็มเพราะท่อนฮุกมันก็เพราะมากเลยวันนั้น
ใช่
ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ Official MV หลายคนก็ทักมาตั้งแต่วันที่ MV ออกในคอมเมนต์ YouTube บอกออกแล้วเออมาแล้ว React เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รอหาเวลาที่แบบ
บอกว่า มาแล้ว react ด้วย react ด้วย ใช่ นี่ก็ได้แล้ว
หาวันที่มันว่างตรงกันจะได้แบบ React ทีเดียวยาวๆอะไรเงี้ย
ก็คือเพลงอะร้องพอได้แหละ
ฟังทุกวัน
แต่ว่า MV อะยังไม่ได้ดู
ใช่
บอกเลยนะว่าเพลงอะตั้งแต่ปล่อยออกมา ฟังอยู่เพลงเดียว
ฟังแต่เพลงเออ ไม่แล้วก็ MV พยายามอดกลั้น
วนไปเป็นร้อยเป็นพันรอบฟังอยู่เพลงเดียวจริงๆ
เพลง MV ก็อดกลั้นไม่ดูมากๆ พยายามเลื่อนผ่านเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เพื่อที่จะได้แบบเออมาอัด
่
React วันนี้นะครับผมไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ทะเลสวยมาก
ถ่ายที่ไหนเนี่ย
สวยมาก
อุ้ยมันเย็นมากเลยเนาะแบบถ่ายแบบ
เออมันดูแบบเย็นอะดูไม่อากาศไม่ร้อนอะ
โทนฟ้าแบบฟ้าเลย โอ้โห
แล้วเฮียซีเป็นคนกำกับด้วยนะ
เมือง
สิ่งที่ฉันยัง
อืมอ๋อใช่
ไม่แน่ใจ
อุ้ย
สวยมาก
ที่เธอซ่อนไว้
แบบเย็นเย็น
ในสายตา มันคือคำว่ารัก ใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ว่าเมื่อไร ที่ใกล้กัน ทั้งว่าทุกครั้งเธอมีใจ
โอ้ยนี่ดีมากเลยเนาะ
เออขนลุกเลยอ่ะ
ก็ไม่ต่างอะไรกับฉั
อุ้ยตรงนี้ดีดีดี
น
ใช่ดี
ดี
รัก แค่บอกสักคำว่ารัก มันยากมากเลยเหรอ
location อยู่ที่ไหนนะจะไปตามรอย
How you feel
โอ้ยสวยมาก
ใจฉันนั้นเป็นแค่ไหน
หัวหินหรือเปล่า
คนสำคัญหรือเพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร มีค่าแค่ไหน How you feel ถ้าเธอมีฉันสักนิดในใจ แค่อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า
แล้วพระอาทิตย์เป็นใจเวอร์ ท้องฟ้าท้องฟ้าสวยไปหมด
อืม
ก่อนจะรักเธอ
อืม
หมดหัวใจ เธอไม่แน่ใจได้หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ฉันที่คิดข้างเดียว รัก แค่บอกสักคำว่ารั
โอ
ก
้
ดีอ่ะ
มันยากมากเลยเหรอ How you feel เธอให้ฉันนั้นเป็นแค่ไหน คนสำคัญหรือเพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร มีค่าแค่ไหน How you feel ถ้าเธอมีฉันสักนิดในใจ แค่อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า How you feel
อุ้ย
โอ้ย
แค่อยากได้ยินสักครั้งได้ไหม
โอ้ย
สวยมาก เฮียคือโคตรเท่
อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่
อุ้ย
ร้องไห้อีกแล้วหนู
า How you feel How you feel
ดีโอ้ยสวยมาก
แค่อยากได้ยินสักครั้งได้ไหม
ทะเลที่ไหนบอกหน่อยนะ
อยากได้ยินว่ารั
อยากรู้
ไหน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 
ก ได้หรือเปล่า
อ่า เซนทราจันทะเลนี่ไง ที่นี่เลยตราด
อืม
ต้องไปดูซะแล้ว โอ้ยตกใจ
ตบมือให้อวยยศ
เสียงทะลุเข้าหูเลย
อวยยศดีครับ
ดีดีเพลงดีทุกคนไปตามดูเลยไม่พูดเยอะ
ทุกคนบอกว่าดูหมดแล้ว
<laughs> MV ดีดีมากทุกคน นะ
ดูแล้วก็ดูอีกดูไปเรื่อยๆ
ดูวนไป
ดูไปจนกว่ามันจะแบบว่า
จนกว่าจะล้านวิว
ล้านวิว
ตอนนี้870,000แหละดูไปจนกว่าจะล้านวิว
อุ้ย กว่าเราจะมาดูก็800,000กว่าแล้วเขาดูคนละกี่แสนรอบวะ
นั่นแหละก็ฝากด้วยนะครับผมวันนี้ลานา Around ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ใช่ครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย